เข้มข้นมันทวีคูณขึ้นแบบทุกๆ อี พี เลยเนาะ
เราอะเออเรายังไงอ่ะเราเอะอะก็แบบว่าแรงใส่เขาตลอดเลยอ่ะ
เราอะไรเราไม่ เอาเราเป็นคนรุนแรงไง
เอ
เอ
เออ
อ
อ
อะไรรุนแรง
การกระทำรุนแรง
อ๋อ โอเค
เฮ้ยมันก็ยัง
การกระทำทุกอย่างละกันเป็นคนรุนแรง
เออนั่นแหละการกระทำทุกอย่างรุนแรง
เรารับไหวไหมในเมื่อเขารุนแรงมา
อะไรนะ
เรารับไหวไหม
เรารับไหวไหม
รับการกระทำเขาในทุกๆอย่างรับได้เป็นคนอบอุ่นเป็นคนเข้าใจคนใช่
เอ อ เออนึกว่าแรงมาแรงกลับไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่เราต้องเป็นคนอบอุ่นสิถ้าแบบแรงมาแรงกลับมันอยู่ด้วยกันแบบยากนะ
เออ ก็เลยต้องอ่อนไหวรับมือ
แล้วเขา
อ่อนโยน
เออ
จริงๆชื่อเรื่องว่ามัน Tuxedo คือใส่สูทแต่ว่าในเรื่องก็เห็นถอดด็อกเตอร์เลย
เอะอะถอดเอะอะโชว์
ก็มันยังไม่ได้สูตรไงเราสั่งสูตรเราจะทำสูตรร้านเขา
ใช่เพราะว่ามันต้องการเพราะว่ายังไม่มีสูตรใส่เลยต้องมาหาสูตรใส่ใช่
ก็เลยถอดไปก่อน
มันวัดยากขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าต้องการสูตรที่เนียบที่สุด
เออเพราะว่าฮือฮาตั้งแต่ อี พี แรกเลย อี พี แรกก็เอาเลยหมาย
เอาไม่
อ๋อยังเดี๋ยว
ถึงว่าเจอ
ยังไม่เอาไม่เอา
เออ
เราเจอกันเลยแบบ moment น่ะ
อ๋อ
ใช่ก็มาเจอกันเลยใช่
แต่เหมือนว่าเราแบบ เออเราก็เป็นสายดื้อนะ หมายถึงว่าคือเขาเขาไอ้นี่มาเราก็ไม่ได้ยอมอ่ะ
เราเรา เราก็ไม่ชอบคนแรงๆอ่ะจริงๆจริงๆเราเป็นคนไม่ชอบคนแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยเจอคนแบบนี้ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แบบ
อย่างใน character ของเราเป็นยังไง
ไม่เอาดีกว่า
character ของเรา
character เราก็เป็นคนแบบว่าเออเอาแต่ใจอะอยากแบบอยากได้อะไรที่แบบ อยากได้เพราะว่าถ้าพูดว่าอยากได้ก็คือต้องได้
อืม
ประมาณนั้นแบบใช้ชีวิตแบบนั้นมาตลอดเนี่ยแล้วแบบมาเจอคนที่แบบมันไม่ยอมเราครั้งแรกอะไรเงี้ยก็แบบ
อ่าฮะ
ก็เลยยิ่งยั่วโมโหอย่างนี้หรอ
ใช่แบบว่าไม่ได้อะมึงมึงต้องยอมอะมันต้องยอมอะ
ก็ เลยอยากจะได้ทุกอี
ทำไมทำไม
พีเลยนะ
แต่เขาบอกว่าหลัง
เขาบอกปกติคนอื่นคนอื่นก็เอาเงินให้ก็ยอมแล้วอันนี้แบบไม่อยากได้เงินไง
<laughs>
อยากได้อย่างอื่น
อะไรที่ทำให้เราไม่ไม่ค่อยยอมเขาอ่ะ
ปากแจ๋วจริงๆเขาเขาเป็นคนปากไม่ดี
ในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องในเรื่อง
ๆในเรื่อง
โอเค
ใช่
คือเหมือนเราเริ่มงงนะว่าในเรื่อง
เพราะว่า
<laughs> อันนี้สามอันนี้สามชีวิตหรือสามชีวิตจริงนะ
ดูเหมือนระแวง
เพราะว่าจะเห็นว่า moment ของเราเนี่ยแทบจะอยู่กันยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะ คู่เรามันมีอะไรมาตลอดเลยเดี๋ยวไม่คิดมามาแว็บนี้แว็บนั้น
ในนั้น ก็ ก็มีต้องมีเจอกันบ้างแบบว่าเรา
<laughs> ใช่มันก็ต้องแบบเราก็
ทำงานร่วมกันอ่ะเนาะเราต้องแบบสูนิทสนิทสนิท
ใช่มาด ผลงานอะไรด้วยกัน
เออ
สนิทกันไว้ก็ดีกว่า
ใช่
<clears throat>
นั่นแหละ
เออไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อะไรนะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ก็อยู่บ้าง
อยู่บ้าง
นี่ยังอยู่ด้วยกันอยู่เลยนะตอนนี้
อืม
อ่า
ความสนิทมันเพิ่มขึ้นในทุกๆวันไหมคะ
เพิ่มขึ้น
มันมันใช่มันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราได้เห็นหลายๆมุมมากขึ้นเวลาเราใช้เวลาด้วยกันนะครับ
เออ
ใช่
อืมในชีวิตจริงเราประทับใจอะไรในตัวเขา
การที่เขาเป็นคนใส่ใจดูแลคนอื่นครับ
อืม
คือเราจะรู้สึกได้ตลอดว่าแบบเวลาเราอยู่ใกล้เขาแบบเขาจะเขาจะใส่ใจเราด้วยสายตาด้วยด้วยอะไรต่างๆใช่ไหม
แล้วกินล่ะในชีวิตจริงประทับใจอะไรตัวครับ
หล่อ
เอามีแค่นี้
<laughs>
มีแค่นี้เลยเหรอ
เอาสิ
ไม่มีนิสัยอะนิสัยอะ
แม่
เออหยอก
หล่อนี่หล่อทำไมทำไมทำไมถึงว่าทำไมถึงว่าหล่อ
คืออะไรนะหล่อ อะไรนะ ก็ก็คือเห็นหน้าที่ไรก็หล่อคือแบบบางเขาเรียกว่าบางบางวันเลยอะที่แบบเรารู้สึกว่าแบบว่า เฮ้ยวันนี้มันเจองานหลายอย่างหรือว่ามันอะไรหลายอย่างแล้วพอมันหันหน้ามาว่าเชี่ยแม่งหล่อจังวะ
ก็คือตื่นมา
มันแบบมันหล่อมันก็เลยมันก็เลยมัน
อาการเหรอ
มันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันมันแบบวันนี้ไม่เหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
มันมันทำให้เราเห็นแล้วแบบเออเขาหล่อเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาหล่อนี้แล้วในละครในซีรีส์เขาถอดเสื้อบ่อยเราไม่เคลิ้มบ้างเลยเหรอ ไม่ได้หมายถึงไงเพราะว่าเขาไม่ได้หล่อแค่หน้าเพราะเขาถอดซิกแพค
ก็ เคิมเคิมนี่คือยังไงนะ
หมายถึงว่าซิกแพคเขาก็แน่นไงด้วยความที่เออ
เออตามคอยตาม
โอ้ยผมเห็นจนชินแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ย
เออ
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 จริงๆจริงๆเราเขินนะเวลา
ก็ใช่สิว่าเอ๊ะเออ
อะไรนะ
ถอดเพราะว่าทุก อี พี ตั้งแต่ อี พี แรกจน อี พี ปัจจุบันก็ถอด
ใช่ใช่ถอดถอด
ตอนนี้ก็
ไม่
ถอด
ถอด
ไปจบเลยสิ
เออ
ไม่เหินแบบมันมันมันชินไปแล้วแบบเออแบบอยากดูก็ดูสิอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแรกกลาง
เออ
เออ
จริงๆมันต้องมีความพร้อมขนาดไหนเพราะว่ามันต้องถอดแล้วมันต้องมีความมั่นใจขนาดไหนบอกเรื่องมันเรื่อง
คือ การเตรียมตัวการเตรียมตัวเราอ่ะ
แบบ ไม่รู้อ่ะก็แบบคือก็เอาในระดับที่เรารู้สึกว่าแบบมันมันมันดูดีอะไรอย่างเงี้ยก็เออก็เอา
อะตอนแต่ตอนถ่ายตอนถ่ายคือหุ่นดีมาก
ละ
อะไรมันดีวะอุ้ยขอโทษทีครับ
เออ
หุ่นดีไงหุ่นดีไง
หุ่นดีหุ่นดี
ก็เหมือน
กำกวมมากเลยเนาะภาษาไทยเนี่ย
เออแล้วจังหวะโบบะในซีรีส์อะมันเป็นยังไงเพราะว่ามันจะรู้สึกว่ามีอุบิเหตุตลอดเวลาแบบล้มจุ๊บแจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแบบ
คืออันที่ปล่อยไปแรกๆที่ที่จนมาแบบ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่อาจจะมีเรื่องของอุบิเหตุ บ้างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า อี พี ต่อไปเริ่มไม่อุบิเหตุแล้วเป็นความ
ความรู้สึกความรู้สึกความตั้งใจ
ตั้งใจ เป็นความต้องการแล้ว
ต้อง
ก็คืออันนี้คือต้องการเอาชนะเขา
ใช่
เออ
ใช่แหละ
ใช่
เอออย่างฉากในในอ่างอ่ะ
ในอ่างเป็นความจริงมันเป็นบังเอิญนะ
บางเออแบบเออเราแบบความความเข้าใจผิดแล้วก็
ใช่
อุบัติเหตุด้วย
ก็เลยแบบอุ๊ยลงอ่างไปแบบอะไรอะจุ๊บกันอะไรอย่างงี้
สะดุดยังไงวะ
แล้ว
ไม่ก็คือ
พี่พี่ดูหลายรอบเลยนะ
อะไรนะ
มันสะดุดยังไงวะลงไปปุ๊บ
ไม่เขาดึงผมไงเขาเข้าใจผิดว่าแบบผมเป็นแบบเป็น
โอ้ ใช่ใช่ใช่
therapist ของเขา
จะเป็นอุบัติเหตุก็ไม่ใช่ จะเป็นตั้งใจก็ไม่เชิง
อันนี้มันเข้าใจผิดกันมันก็เลยแบบเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น
อ่า
ไปอีก
ในซีรีส์ว่าจิ้นแล้วแต่ในชีวิตจริงอ่ะมันดูเหมือนแบบมันจิ้นบางทีอะบาง moment มัน
เออ เออ ตื่นมาก็บีบยาสีฟันแปรงฟันให้กัน
เออมัน มันจิ้นมากกว่าในซีรีส์อีกนะเธอรู้สึกกันป่ะสองคนอ่ะ
เออ
รู้สึกรู้สึกเพราะด้วยด้วยรู้สึกว่าพอมันเป็นตัวเรามันง่ายกว่ามันมันมันเข้าหากันง่ายกว่าไม่ต้องมีเรื่องของ
อืม
character ไม่ต้องมีเรื่องของบท ไม่มีแบบไม่มี direction ที่ว่าเออเดี๋ยวเราจะต้องเดินเดินมาตรงนี้แล้วก็มาคุยกันหรือว่ามาเอาหน้าใกล้กันอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีใครบีบ
อืม
เรารู้สึกว่าพอมันเป็นตัวเราเองอะเราอยากทำอะไรเราก็ทำ
อยากทำอะไรก็ทำใช่
ด้วยกัน ง่ายกว่าทำมันมันธรรมชาติกว่า
แล้วอย่างที่บอกเขาหล่อจริงว่าตรงไหนเขาหล่อในหน้าเขาอะ
ในใน
มองหน้าเขาดู
เสน่ห์เขาอะ
หน้าเขาตรงไหนพูดว่าหล่อ
ยิ้มอะไรอ่ะ
ยิ้มอะไรเอาก็เราบอกเขาหล่อไงเลยถามว่าตรงไหนเขาหล่อ
ยิ้มอะไร อ่า ก็ไม่รู้ว่าก็คือมันหล่อมองเห็นแล้วมันก็หล่อจะปิดปากก็หล่อปิดตาก็หล่ออะไรก็เห็นแล้วมันก็แบบ
เออ
ทุกเสี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
แล้วใช่ปะ
คือความจริงผมไม่ค่อยอยากพูดมากเลยว่ามันหล่อแต่แบบ มันก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาแล้วอ่ะ
เออ
พระเจ้ารักมันมากแหละ
เออ
ก็คือจัดสรรมาเลยจัดสรรเบ้านี้มาให้
ใช่
และแชปเธอในสายตาเธอเธอมองกรีนยังไง
เออแล้วเรามองมองกรีนยังไงบ้างในสายตาเรา
คือมันมันมันเขามีความหล่อแต่แบบผมผมจะจะใช้คำว่าน่ารักกับเขามากกว่าผมรู้สึกว่าเขา
หล่อละมุนอย่างเงี้ย
เออประมาณนั้นแบบว่าความน่ารักมันแบบ
อ่า
มันมากกว่า
อ่าฮะ
อืม
อืม
กลัววันหนึ่งมันจะ spark จริงไหม
<laughs>
กระเทยมากเลยเนี่ย
ผีภาคผีภาคจังหวะผีภาค
เออกลัว
ผี
อะไร
วันหนึ่ง
ภาค
อย่างเงี้ย
มันจะผีผลักวายนี้
จังหวะผีภาคอะไรอย่างงี้มา
ผี
เออ
อะไรไม่รู้
กระเทยจะผลักแล้วเนี่ยมึง
เออ
เออ
ไม่ผลักกันเลยจะผลักกันเอง
โอ้
แบบว่าแรง
กันนะ
ย
แรงจิ้นแรงแรงจิ้นแรงเชียร์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบ
<laughs> อืม
ความหวั่นไหวกันอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเกิดขึ้นไหม
<clears throat> ไอ้อันเราไม่รู้เราบอกไม่ได้ตอบไม่ได้มันเป็นเรื่องของ
ใช่ ณวันนี้ตอบไม่ได้จริงๆ
แล้วทำไมไม่โฟกัสกล้องอ่ะทำไมลอยลอยอ่ะ
เออ
หรือว่าพี่หรือว่าพี่ต้องขยับ
ฮะแซฟ เออ
<laughs> โอ้ย
พี่ต้องขยับแล้วพี่ต้อง
เออ
เออ
มันเริ่มเขินมันเริ่มเขินแล้วมันเริ่มเขินแล้ว
สายตาสายตาเรามีพิรุธอะ สายตาเรามีพิรุธอะหูแดงหมดแล้วนะ
อืมเป็นงนะ
ล่าสุดหูแดงแล้วนะ
เก๊กแล้วเก๊กแล้วเก๊กนิ่งนะ
นั่นแหละ
แซฟมาตอบแล้วกินว่าไง
ใช่มันตอบไม่ได้จริงๆนะวันนี้ตอบไม่ได้จริงๆแต่ว่านั่นแหละเราก็ไม่รู้ไงไม่มีใครรู้อะไรทั้งนั้น
อืม
แสดงว่า อี พี หลังๆก็จะยิ่งกว่า
ยิ่ง
แรกๆอะนะ
ใช
ยิ่งกว่่า
มันยิ่งกว่ายิ่งก็คือ อี พี หลังเป็นความตั้งใจความต้องการเหมือนที่บอกไปแบบทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่ความแบบอุบัติเหตุแล้วไม่ใช่อะไรแล้ว
เป็นความตั้งใจ
ต่างคน ใช่ต่างคนต่างเริ่มแบบ เริ่มเริ่มต้องการกัน
เออ
ใช่ไหม หรือเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่
เราไม่พูดอะไรเลยอะตอนเนี้ย
ต้องการกันมากขึ้นเออเราเก็บทรงอยู่อะ
เออเรา
จริงๆพี่อยากรู้ว่าถ้าให้คำนิยาม เอ็น ซี ของเรื่องเนี้ย มันเป็นแบบไหน จาก เอ็น ซี อ่ะ
เอ็นซีเรื่องนี้คือ
เราก็ไม่เคยมานั่ง
เดือด
คือเรายังไม่เคยได้เห็นอะไรเลยนะเพราะว่า ตั้งหลังมองก็ไม่ได้เห็นถัดตัดมาแล้วก็ไม่ได้เห็นก็เลย ก็เลยไม่รู้ว่าภาพออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าตอนที่เล่น
เอาไม่อย่างนั้นระหว่างที่เล่นน่ะรู้สึกยังไง
ตอนนั้นก็คือน่าก็ดูดดื่มอยู่เพราะว่าเต็มที่
อะไรนะ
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 ก็เต็มที่อยู่ตอนที่เล่นเต็มที่อยู่
<laughs>
มันเต็มขนาดไหน
แบบว่าเต็มขนาดไหน
ก็เต็มมากนะ
เต็มมากแบบผู้ผู้กำกับเดินมาแล้วก็เต้นใส่อะเต้นมาเดินมาเต้นเลยอะวิ่งออกมาจากมอแล้วก็มาเต้นในห้องเลยอะแต่ว่าดีมากเขาบอก
เต็มแบบเต็มมากๆจริง
ก็คือเรา improvise เองเลยเหรอ
เขาถูกใจเขามากเลย มันเป็นอิมพอไวตอนนั้นมันอิมพอไวปะมันก็ปล่อยไปตามแบบ
ๆมัน มันก็ มัน มันก็เขาให้เราขายแล้วเขาก็เอาเลยอะ
เนี่ย ใช่ใช่อืม
ใช่
อาทิเช่นนะพี่อยากรู้
หุย
อย่างที่ผ่านมาเราขายอะไรไปบ้างใน อี พี ที่ on air ไปแล้วอะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะไม่ได้ขายแบบ action จะเป็นจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเรารู้สึกว่าฉากที่มันเป็นเรื่องของ เอ็น ซี อะรู้สึกว่าก็เป็นค่อนข้างเป็นตัวเรา แบบ การเข้าหากันอะไรเงี้ยครับ
ค่อนข้างเป็นตัวเราคือยังไงคะลูก
หมายถึงว่าแบบมันมันเป็น
ว่า
<laughs> เป็นเป็น
น้องก็อธิบาย เอ็น ซี เป็นตัวเราคืออะไรบูม
เป็นไม่ไม่หมายถึงว่าแบบหมายถึงว่าเป็นความรู้สึกที่แบบเราเรารู้สึกว่าเราเราจะควรเราจะรู้สึกแบบนี้อยากแสดงออกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆมันต้องมีการคุยกันไหมว่าถ้าเล่น เอ็น ซี จะเอากี่เทคผ่านหรือว่าเอ้ยจะต้องมุมไหนหรือว่ายังไง
คุยไหมตอนนั้นไม่ได้ไม่คุยเลย
ไม่ไม่ได้คุยเพราะว่าเราไม่เราเราเผื่อ
ก็คือ
รู้ว่า
เราเผื่อเวลาไปเยอะด้วยนะเพราะว่าเราแบบ เราก็ไม่รู้ว่าภาพในหัวแต่ละคนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่ามันวันนั้นถ่ายเร็วมากเพราะว่า มันมัน มันน่าจะพอใจพ่วงกับแล้วแหละแบบมัน
ใช่ประมาณ
เขาถึงได้มาเต้นแสดงความยินดี
ดีแล้วอ่ะ ใช่
ใช
ขนาดนั้น
เขามาเต้นเลยอ่ะ
่
แสดงว่าแต่ละคนก็มีภาพในหัวแล้วว่า เอ็น ซี ต้องเป็นแบบไหน
ไม่ไม่ได้คิดขนาดนั้นเพราะว่าต้องดูกันด้วยต้องดูกันด้วยแบบว่าจะไปจะไปถึงไหนอะไรเงี้ย
อื ม คือที่บีบมาก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นไปตามบีบขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะมันไปถึงปุ๊บมันแบบ ด้วยจังหวะด้วยหลายๆอย่างก็คือแบบต้องปล่อยไหลไป
ก็คือ เอ็น ซี ที่มาเหนือบีฟ สมมติบีฟบีฟประมาณเขาโครงแค่นี้แต่ improvise
หรือเปล่า
อ่า
ไปอีก
ใช่ใช่เพราะว่า
มันเกิดจากความรู้สึกจริงหรือเปล่าเธอ
เกิดจากความรู้สึกจริงความรู้สึกความรู้สึกจริงๆของตัว
ความรู้สึกตัวละครช่วงนั้น
ตัวละครตัวละคร
ละคร
เออ
จริง
แล้วความรู้สึกของเราจริงๆความรู้สึกของ
มันก็เลยมี feeling ตอนนั้น
ความรู้สึกจริงๆของตัวละคร
เราจริงๆและความรู้สึกจริงๆของนักแสดงล่ะ
ก็ต้อง
ไม่มีมันจะไม่มีอยู่ในนั้นเพราะว่าเรา
ใช่
เพราะว่ามันเป็นตัวละครไปแล้ว
เราเออเราเป็นตัวละครอยู่แล้ว
ถูกต้อง
แต่ไม่วนวน
อย่าอย่าปนอย่าเอาเรื่องงานมาปนเอ้ยเดี๋ยว
ให้วนวนเพราะว่าให้ดูวนวน
ให้มันจะได้หลุดจะได้หลุด
แล้วมันไม่ติด character จากการเป็นตัวละครแบบมาอยู่ในชีวิตจริงบ้างเหรอ
ติดไหม
มันมันไม่ไม่ไม่รู้อ่ะเพราะว่าเพราะว่าคือแต่ตัวละครมันก็ค่อนข้างใกล้ทั้งทั้งฝั่งกรีนอย่างเงี้ยตัวละครมันก็ใกล้ของกรีนของแชปก็มันก็ใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าไม่อาจจะมีบาง part ติดมาแหละแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นตัวเราอยู่แล้วครับ
อืม
อย่างแชปก็เคยเล่นมาแล้วแต่ของเราก็เล่นมาบ้างแต่ตอนนี้เราเป็นตัวเอกเรารู้สึกยังไงบ้างหลายคนรอคอยว่าเราก็เป็นหนึ่งใน นายเอกของซีรีส์วายรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ตื่นเต้นตื่นเต้นแบบก็มันเป็นครั้งแรกเนาะที่มาเป็นตัวหลักได้มีฉากนู่นนั่นนี่มี เอ็น ซี อะไรอย่างเงี้ยก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันว่าพอฉากต่างๆออกมาแล้วแบบ feedback จะเป็นยังไงคนจะชอบไหมอะไรไหม
จริงกดดันไหมจริงกดดันไหม
อืมไม่แล้วไม่ไม่กดดันนะ
อืม
กดดันหรือเปล่าวะ
ไม่ผมไม่
เขาถามเธอฉันถามเธอ
ผมไม่ผมชิว
<laughs> ไม่ไม่กดดันไม่เพราะว่าเพราะเพราะตอนทำเรารู้สึกว่าเราก็
เขาเออ
enjoy กับมันนะเราก็เลยไม่ได้กดดันอะไรครับไม่ได้เครียดในตอนที่ทำอะไรเงี้ยครับ
แต่กีก็รู้ใช่ไหมว่าเราก็เป็นหนึ่งในที่คนคาดหวังว่าอยากให้เล่นซีรีส์วายเป็นนายเอก
ก็ครับผม
เพราะเหมือนเราได้แค่ผ่านผ่านมาตลอดเลยไง
<laughs> ใช่ผ่านผ่านมาตลอดเลยอะไรเงี้ย
เขาผ่านมาเออปรมาจารย์เลยนะเอาเรื่องที่แล้วเขาก็ถอดเสื้อ
เอ้ย
เออเราไหลเออ
นะ
ไม่เขาเขาถอดทุกเรื่องถอดทุกงานจริงๆใช่หรือเปล่า
เออ ไม่มีการปฏิเสธเลยดูดิ
เกือบเกือบแหละก็ถอดบ่อยถอดบ่อย
คนมันหุ่นดีให้ทำยังไงอะ
โอ้ยสงสัยต้องไปขายหุ่นแทนละ
อันนี้
ไปไปฟิตหุ่นกัน
ถามที่เราเขินเขาไหมอ่ะ
ไม่ไม่เขินเลยผมอะ
แต่เราไม่มองเขาเลยนะ
ผมเขินคนผมเขินคนอื่นไงผมจะเขินเขาทำไม
อ๋อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แพ้รอยยิ้มเขาใช่ไหม
อ่ะ
ใครแพ้
เราอะ
ผมใช่
ผมไม่ยิ้มแล้วก็ได้
ไม่เอาน่ารักออก
แล้วใครยิ้มเก่งกว่ากันนะลูกใครยิ้มเก่งกว่ากัน
<laughs> ยิ้ม smile
มีความสุข
ทำไม
อ๋อ
พอกันเนาะ
พอๆกันแหละ
หรอ
เออ
อ่ะสุดท้ายแล้วบอกว่าให้อ่ะดูเขินเห็นไหม
เปล่า
เราบิวเขาเก่งไงเราบอกทีเราบิวเขาเก่ง
อะไรนะ ผมไม่ได้บิวอะไรเลยนะจริงๆใช่
เออเห็นว่าเปลี่ยนเวลาออกอากาศ
ใช่ครับ
ครับอี พี ห้าจะหลังตั้งแต่ อี พี ห้าไปเนี่ยก็จะย้ายมาเป็นวันศุกร์ครับผมเวลาเดิมสามทุ่มทางสาม plus เหมือนเดิมครับ
ใช่ครับ
ฝากฝากเนื้อฝากตัวคู่เรา
ก็ขอฝาก
ว่าหลังจากนี้ไปเรา อี พี ห้าเราจะแบบดุดันพี่ว่ามันต้องมีอะไรมา
ก็มีมีมีก็มีแหละเราติดตามกันก็ขอฝากทุกคนติดตามติดตามซีรีส์พวกเราด้วยนะครับผมก็
ไม่
สับด้วย
คู่เราก็คาดหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับหลังจากนี้ครับผม
ใช่ครับก็ยังไงก็เราว่าหลายๆอย่างที่ทุกคนคาดหวังอยู่เนี่ยได้ได้เห็นแน่นอนเราก็รู้สึกว่ามันน่าจะออกมาเป็นที่น่าพอใจของทุกคนด้วยครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ